โอเคนั่นก็คือคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเกม เกมฆาตกรก็ map ตอนนี้ผมจำชื่อ map ไม่ได้นะ map นี้แหละก็คือนั่นแหละก็แนวเกมแบบ มันจะมีเนี่ยคนเป็นฆาตกรซึ่งสามารถสลับร่างเป็นฆาตกรกับสลับร่างเป็นคนปกติได้แล้วฆาตกรอ่ะจะต้อง ฆ่าคนทั้งหมด ถึงจะชนะ เอ้ยไม่ต้องทั้งหมดก็ได้มั้งเอ้ยทั้งหมดนั่นแหละ ฆาตกรจะต้องฆ่าคนทั้งหมด ส่วนคนหาเนี่ยต้องหาคำใบ้แล้วก็ไปโหวต ให้ทันมันก็เหมือน Among Us ครับ แค่อันนี้เป็นรูปแบบฆาตกรแล้วก็มีคำใบ้โอเคคิดจะเป็นไงไปดูกันเลย ใครจะเป็นฆาตกร
แล้วเขา
นะ โอ้ทางนี้มี ไอ้ปั่นนู้นโอเคโอ้ย ใครอะ เมื่อกี้ผมเหมือนเห็นไอ้เฟสนะ เดี๋ยวเราไปดูนะ ไอ้เฟส เพราะว่าเราเดินตามไอ้เฟสสวัสดีเพื่อนสวัสดีทำมิดไว้ก่อนนะครับ เชื่อใจถ้ามันเริ่มหมุนผมว่าผมจะไปเลยนะ อุ้ยนี่ไงบอสแซ เพื่อนทำไปแล้วเว้ย อ๋อโต๊ะประชุมอยู่ตรงนี้โอเค จะเรียกโต๊ะประชุมนะครับ เราจะเดินลงไปหานะข้างล่าง เฮ้ยเฮ้ยคลิปคลิปเลย คลิป เฮ้ยเราเจอฆาตกรต่อเนื่องกดคอ ใครเป็นใครเป็น
อามี่เป็น อามี่เป็นอามี่เป็น
ฮะ เฮ้ยเนี่ย
อามี่เป็นอามี่เป็น
มันโยนเลยอ่ะเปิดมาแล้วมันโยนเลยเอ้า
อามี่เป็น อามี่เป็น
ใช่เหรออามี่เป็นเหรอ
อามี่เป็น อามี่เป็น
มันเปิดมาแล้วมันโยนเลยอ่ะอะไรอ่ะ
อามี่เป็น เอ็งดู S S C S C
เอสมีไอปันไออาร์ม
ไม่มันอาจจะ
เอไออาร์ม
ไม่ไม่เอ็งฟังเราจะไปฆ่าได้ไงเอ็งถามไอเซนเลยเราเพิ่งโดนสวนเสือนกับไอสวนกับไอเซนอีกห้องนึงอ่ะ
ได้อ่ะ
แต่เราอยู่ห้องไอ้นี่เราอยู่ห้องสปาเราอยู่ห้องนวดเราจะไปทำได้ไง
ไม่คนที่อยู่ห้องนวดอาจจะเป็นลัคกี้แมนสเปย์ไง
เฉยอะเอ็งดู
เราอยู่ห้องนวดเอง
ไออาร์
ลอง
อะอย่าเวอร์
โหวตไออาร์มลองโหวตไออาร์ม
ไออาร์มตัวอักษรครบสามตัว โคตรรั่ว
โอเคครับกลับมาที่ตานี้100โอเคกลับมาที่ตานี้ครับดูที่ว่าเราจะได้เป็นอะไรกันแน่ครับ คุณคือ Paper Face ฆาตกรต่อเนื่องโอเคเราจะล็อกเป้าหมายไปที่อาร์มี่นะครับ โอเคสวัสดีครับ สวัสดีครับ เราฆ่ามี่ก่อนเลยฆ่ามี่ก่อนเลย บ๊ายบาย เอ้า
อ่ะเฮ้อ
อันนี้ผมจะเล่นแบบเฝ้าที่ประกาศไว้นะ <laughs> เรามีสองคนแล้วมีฆาตกรสองคน สองคนทำไมมีสองคน
ทำไมมีสองคนวะเราว่าเราจะไปกดเลย แล้วอยู่ๆก็มีอีกคนนึงมาจ้วง
เราคิดว่าไอ้มานเป็นแล้วเราไม่เห็นไอ้มานคนเดียวอ่ะอยู่
เราเป็น
เราเห็นไอ้เบฟอ่ะเราเห็นไอ้เบฟเป็นอ่ะ
เห็น
ไม่
ก็เลยจั่ว
ไอ้เวฟ
ตอนแรก
ตัด
ก็เลยจั่วก็เลยจั่ว
เรา เอ้าโหเซิร์ฟวีไอเซิร์ฟรวมอีกแล้วตอนแรกเราก็งงเอ้าเราเหลือคนเดียวมันขึ้นว่าเราเหลือคนเดียวทำไมไอเบฟ
โอเคครับตานี้ใครเป็นคนไปนะอย่าแบบถ้าไม่เป็นผมซวยผมว่าผมจะไปแอบตรง ไอ้เบฟเป็นอีกแล้วครับคู่เดิม ทุกคน โอเคครับเราทำการใช้สูตรฆ่าเก็บอาร์มี่ไปก่อน สวัสดีเพื่อน เอ้ยใครมันใช้สเปรย์อะไรวะเนี่ย เบฟเป็นไอเบฟเป็นเราเห็นเลย
EA เหรอ EA
รู้ได้ไง
EA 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 เอ้ยไอเบฟไอเบฟไอเบฟมีโอกาสนะ
ไอเบฟ ไอเบฟไอเบฟไอเบฟ
ไม่
EA EA
ไอเบฟเป็น
หนุมานตะกี้หนุมานกูเห็นหนุมานแปลงร่างต่อหน้ากูเลย
อ่ะเราเลือกที่เชื่ออ่ะ
หรือแม่งโวยไอ้เหี้ยแม่งมันเบียกมาหากูเพราะว่าไม่เป็นไอ้
กู
ฟัง
เหี้ย
ฟังไอเบฟก่อนนะอ่ะฟังไอเบฟไอยฟังไอเฟซก่อน
ไม่เรา
ไอ้กูอยู่บนหลังคาบ้านเมื่อกี้น่ะกูเห็นน่ะมีคนแปลงร่างแล้วกูรอเขาแปลงร่างกลับเป็นไอ้เบฟอ่ะกูอยู่บนหลังคาบ้านเนี่ยโคตร
กูเปลี่ยน <laughs> กูเปลี่ยนเลยกูเลือกเชื่อคำใบ้อ่ะกูเลือกเชื่อคำใบ้
ไอ้
ไอ้เหี้ยมันเบียกมาหากูแปลว่ามั่วไอ้เหี้ยแม่ง
เอ๊ะ
โคตรมั่วโคตรมั่ว
มีคน
เอ้า ไอ้หมาน ไอ้หมาน
เปิด ปุ่มโหวตอยู่ตรง
เอ้ยมันเปิดร่างแล้วมันเปิดร่าง ลืมปิดไหม
ช่วยด้วย
ฆาตกรข้าง ฆาตกรข้าง ไม่ปิดเอ้ยเราหาใครไม่เจอเลยวะ อะไรที่ประกาศ
เฮ้ยกูยกวิ่งจุกวิ่งจุกออกมาไอ้สัตว์เฮ้ยจุกไอ้เหี้ย
ว่าฆาตกรสองคนมันเยอะเกินอ่ะแม่งไม่หนุกอ่ะ มันควรมีคนเดียว
โอ้ไม่ทัน โอ้
ไป
เพราะว่าฆาตกรแม่ง
ไม่ทันเป็นสเปรย์
เฮ้ย
โอเคครับตอนนี้ใครจะเป็น โอเคผมไม่ได้เป็นเนาะ เฮ้ยผมว่านะคนนี้มีสิทธิ์จะเป็นอ่ะคือไอ้เฟส เพราะงั้นเราจะพยายามอยู่คนเดียว คนมีคนเข้าไปในเขาวงกตแรงว่า ปิดไมค์ยัง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเบฟไอเบฟแปลกๆนะ เบฟขอร้องเลยเบฟเบฟฆาตกรฆาตกร ฆาตกรทุกคน ใครอะ ใครเป็นฆาตกรทุกคน ใครเป็นฆาตกรอะ ฆาตกรอยู่ตรงนี้ทุกคน ไปเร็วๆตายใครอ่ะ
ไอ้ปัน
ไออาร์มันเป็นไออาร์มันเป็น
ใครก็ไม่รู้แม่งฟันกูแล้วโดนสเปรย์พริกไทยใส่หน้า
ใครไม่รู้ไล่กูโดนกูปาระเบิดใส่โคตรหา
ไออาร์มันเป็นไออาร์มันเป็น
อ๋อเฮียแล้วกูโดนโหวตสองเฉยอ่ะ
ปัน
เฉยทรงนี้เป็นสองคนน่ะโอ้
โดนสเปรย์พริกไทยสเปรย์พริกไทยฉีด
เอ้า
เฉย
ไป ปันเพื่อนขอโทษที่เราไม่เข้าใจนาย
ไออาร์มันเป็นไออาร์มันเป็นไออาร์มันเป็น
แล้วใครเป็นวะ
ไอคนที่เป็นผีอ่ะแบบคนที่รู้คนที่ไม่รู้อ่ะแบบบอกบุญ
เออคนที่รู้คนที่ไม่รู้เนี่ยคนที่รู้คนที่ไม่รู้เนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งไอ้ปันแม่งแอบเนียน
มันแปลงร่างแล้วมันแปลงร่างแล้ววัดแล้วมันออกมาแล้ว ตาย
ตัว
ตาย
คำใบ้
หนีไป
หนีไป
ไป
หนีไป
เฟสตะเกียถ้ามึงตรงไปมันก็ถึงที่โหวตแล้ว
ไม่แต่ถ้าอันเนี้ยถ้ามึงเชื่อกูอ่ะ
ยูอาร์วู้เป็นคนหายแก้วนะครับอุ้ยเราขึ้นมาบนหลังคานะ เหมือนเราจะเจอกับคำใบ้สองอย่าง เราแบบเป็นอัศวินรัตติกาลคอยดูว่าใครจะขึ้นมาเอ้ยมีคนขึ้นมาไหม ไม่มีนะ เฮ้ยใครไออาร์มเหรอ ไออาร์มน่าจะเป็นทุกคน โอเคผมว่าผมจะลงไปโหวตไออาร์มเลยละกัน ไออาร์มมันเป็น วิน รัตติกาล ไออาร์ม
เห็นไอ้เฟสเมื่อกี้เราอยู่กับเฟสสองคน
ไออาร์ม
หมุนเอ็งรอดูนะ
เราจะเป็นได้ไงเราอยู่ในห้องอันนั้นตลอด
เอ็งไม่ได้อยู่ตอนเราจะลงไปโหวตแล้วไม่เจอเอ็งแล้วไออาร์ม
หายไปหนึ่ง
ไม่ได้อยู่อ่ะไม่ได้อยู่อ่ะ
ไออาร์มไม่อยู่ไม่
ไม่โดน จุลมุนแล้วจุลมุนจุลมุน
ไม่สนแล้วกติกาปิดวงปิดใบไม่สนแล้วไม่สนแล้ว เอาละอุ้ย แฟชั่นโชว์พิศวงเอ้ยมันจะอยู่ผมได้เป็นคนหายแล้วนะโอเค เราว่าผมว่าผมได้ ไอเบ๊เป็น เราจุกอยู่ครับทุกคน เพราะเรารีบไปดีกว่านะทุกคน ที่บอกอยู่ตรงนั้นทุกคน ทุกคนไป ไป หมื่นล้านเปอร์เซ็นต์ไอเบฟ10,000 ล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้โอ้
แล้ว
เมื่อกี้
อะไร
ไอเฟสไม่ใช่แน่เพราะว่าเราเดินสวนกับไอเฟสเราเห็นไอเฟส
อะไร วัด วัด
เอ็งเชื่อไอเบฟอะตอนนั้นอะเราจะเข้าไปหลังไอ Paper Face Collection อะแล้วแบบไอแล้วเราก็จ้องมองไอเบฟที่มันอยู่กลางเวทีแล้วมันก็แบบ
อันนั้นกูไอ้เหี้ยเอาจริงๆอันนั้นกูไอ้สัตว์กูเห็นมึงหมุนไอ้เหี้ยมึงผิดแล้วมึงผิด
แล้วมันก็หมุนตัว อะไร เงี้ย
ดูยุคแม่งไอ้เหี้ย
ไม่แต่ที่เรารู้ๆคือ
จะพูดอีกเหรอเบฟ